ข่าวของหนุ่มคนนี้นะเรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มนะครับที่แบบว่าไฟแรงมากแล้วก็เป็นแบบว่าขวัญใจของแฟนๆนะครับอย่างหนุ่มเจมีไนน์ นรวิชญ์คุณผู้ชม ที่ตอนนี้นะครับกำลังโกยหัวใจแฟนๆนะครับไปได้เพียบนะครับกับบทบาทของประธานข้างรักนะอย่างบทตินนะครับหนุ่มหล่อสุด perfect ที่ได้เล่นแบบว่าในซีรีส์สุดปังเรื่องนี้เลย แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะคุณผู้ชม ล่าสุดนะนอกจากซีรีส์จะปังแล้วนะครับหนุ่มเจมีไนน์นะตอนนี้นะมีผู้ยอดติดตามนะครับใน ไอ จี นะครับทะลุ แปดแสน follower ไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ตอนนี้คือเท่ากับ แปดแสนแล้วใช่ไหมแฟนๆก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะทะลุล้าน เราเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนคุณผู้ชม และแน่นอนว่านะครับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้แฮชแท็กนะครับ SayLoveGemini นะครับ แปดร้อย เค คือ แปดร้อย ก็คือ แปดแสนนี่แหละ
อืม
ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับ สอง ด้วยนะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับแฟนๆนะก็มาแบบว่าทั้งปารูปปลาคลิปนะ ถือว่าเป็นปีทองของหนุ่มคนนี้จริงๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับทานความปังของหนุ่มคนนี้นะที่ก่อนหน้านี้นะที่เราเคยเสนอข่าวว่าจะมีนี่เลยครับคุณผู้ชมการเปิดขายบัตรที่เกิดขึ้นนั่นคือวันที่ สี่ ที่ผ่านมาใช่ไหมไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
ว่า
บัตรขายหมดเกลี้ยงแล้วครับ ทั้งสองรอบ
บัตรงานบัตรงานชื่อว่า
My School นะคุณผู้ชม President นะครับ Prom Night นะครับ Live on Stage นะคุณผู้ชม
เออ
ซึ่งบัตรที่เราบอกนะคือหมดเกลี้ยงทั้งสองรอบนะครับ ในวันที่จะขึ้นคือ
อืม
สิบแปด แล้วก็ สิบเก้ามีนาคมนะ
ค่ะ
ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ชั้น หก คุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานนะที่บอกเลยว่าปังจริงๆ เพราะเปิดมาปุ๊บก็คือขายบัตรหมดอย่างรวดเร็วนะอ๋อไม่รู้ว่าแอดมินของเราได้ไป
อือ ๆ
ซี เอฟ บ้างหรือเปล่าอ๋อนะ
ซี เอฟ หนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าเชื่อว่าต้องคุ้มค่าแห่งการรอคอยอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมยังไงนะครับ
<chuckles>
เราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับหนุ่มเจมีไนน์ด้วยนะ เชื่อว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีแบบว่าแฟนคลับรักน้องขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะ
แน่นอน
แล้วก็มีคน support อย่างมากมายอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่ไปไม่ไปติดตามนะครับใน ไอ จี ของน้องนะ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะ นับวันรอได้เลย หนึ่งล้านมาแน่คุณผู้ชมอ่าเรียกว่าปังจริงๆนะ
Okay.
แล้วก็ซีรีส์ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ กับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
ค่ะ